ก็สิว่าตามสบายเนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่ซิ่ง แม่นหรือเปล่า เอาตามสบายเอาตามสบาย เดือนนี้ข้อยหัวแต่ได้ยี่สิบห้าเหรียญหนึ่งเดือนนี้ ตั้งแต่ข้อยรับเงินมาเดือนสิงหา มาฮอดเดือนกันยาวันที่ตอนนี้ข้อยหัวแต่ได้ยี่สิบห้าเหรียญหนึ่ง หัวแต่ได้ยี่สิบห้าเหรียญหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้พอสิบเหรียญอยู่บ่ทันได้พอยี่เอ้ยบ่พอสามสิบเหรียญอยู่ หัวแต่ได้ยี่สิบห้าเหรียญหนึ่ง ก็สิได้ร้อยเหรียญก็โดนเติบอยู่เดะ กินเวลาเข้าไปโดนเติบอยู่เดะพี่น้องกว่าสิได้ร้อยเหรียญ เบิ่งแหน่ส่วนนั้นจักว่าจักเดือนสั่วสิได้ร้อยเหรียญผ่านมาจักว่าเท่าใด ผ่านมาเกือบสิพอปีพู้นน่ะ อันนี้ก็พู้นแหล้วปีใหม่พู้นแหล้วค่อยสิได้รับบัดนี้ ปีใหม่ไปแล้วค่อยสิได้รับเงิน YouTube อีก แต่ปีกายมันก็หัวแต่ได้รับหว่างเดือนสิงหานี่แหม คิดเบิ่งเอาโลดตั่ว ปีละครั้งไป ปีละครั้ง เดือนนี้ได้ยี่สิบห้าเหรียญแล้วเดือนนี้ ได้ยี่สิบห้าเหรียญแล้ว อีกห้าเหรียญค่อยสิพอสามสิบเหรียญ เดือนนี้เจ้าได้จักเหรียญแล้ว คุณครูซิ่งเอ้ย เจ้าได้จักเหรียญแล้วเดือนนี้ ได้จักเหรียญแล้วน้อเดือนนี้น้อ บ่แม่นใกล้สิพอร้อยเหรียญแล้วติ มีช่องหนึ่งนั่นเฮ็ดปังปัง คนไปเบิ่งเป็นล้านเป็นแสน แต่ละคลิปแหมคลิปยาวเขา คลิปยาวเขาก็เฮ็ดยาวเดะ เขาเฮ็ดยาวอยู่ สวัสดีคุณครูซิ่ง ข้อยจักว่าเป็นโรคอิหยังเดี๋ยวนี้ว่าแต่ค่ำมาข้อยอยากนอนอยากนอน ว่าแต่ล้มหัวลงข้อยหลับป่องง่องแป่งแง่งโลด ข้อยหลับไวไวเดี๋ยวนี้ ลุงโหมดก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ขึ้นยามใดก็มายามนั้นขอบคุณหลายๆเด้อลุงโหมดเอ้ยมาเป็นกำลังแรงใจให้ข้อยลางเทื่อข้อยขึ้นเว้าอยู่ผู้เดียวจนวิน <laughs> สั่วสิมีหมู่มา <laughs> แต่ก็ขึ้นคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> เว้าผู้เดียวก็เว้าปุ่มๆอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าจนวินลางเทื่อ <laughs> มาเทื่อละสองคนสามคนก็ดีเบิดแล้วข้อยผู้เดียวก็มีลางเทื่อบ่มีคอมเมนต์เลยก็มีแต่ว่ามีขานอกมาบ่มีคอมเมนต์แต่ว่ามีขานอกมา โอ้คันหลังยุงกัดบ่มีคอมเมนต์ก็มีขานอกมาให้เป็นกำลังแรงใจห่าลางเทื่อลงก็หลายคนห่าลางเทื่อก็ลงก็สิบกว่าคนก็มีห่าลางเทื่อลางเทื่อก็หลายกว่านั้นแล้วแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมเมื่อยกายก็บ่พอเมื่อยใจพร้อมคุมื้อบ่แม่นหยังดอกเมื่อยนำครอบครัวบ่แม่นหยังดอกครอบครัวบ่สมบูรณ์แบบครอบครัวพาเข้าป่าสะเนาะไปหากินก้อยกินมันคือสมัยก่อนครอบครัวบ่พัฒนาพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดจูงกันตั้งแต่สิอั่นตกเหวสวัสดีค่ะพี่น้องยามเย็นทุกท่านค่ะ Good evening Evening Good evening.